สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารณรงค์ฟันดี แปรงฟันพื้นที่ตำบลหนองจิกจังหวัดสระบุรี แปรงฟันดีแบบ 222 นี้เราจะมาแปรงฟันกัน พร้อมไหมคะ พร้อม พร้อมไหมคะ พร้อม พร้อมแล้วไปกันเลย
ตื่นเช้าอากาศสดใส รีบลุกเร็วไวมาแปรงฟันทันที แปรงทุกเช้าและก่อนนอนสองที พวกเราจะมีฟันสะอาดแข็งแรง แปรงฟันให้สะอาดสดใส เวลาที่ใช้ไม่น้อยกว่า 2 นาที แปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่ แปรงให้ดีๆ อย่าเร่งรีบเกินไป ถ้าอยากให้ฟันสดสวย 2 ชั่วโมงงดด้วยไม่กินอะไรหลังแปรงฟัน พวกเราจำไว้ให้แม่นว่าการแปรงฟันให้ 2 2 2 ทุกที ฟันสะอาดดีแค่ 2 2 2 และแปรงฟัน
แล้ว เลือกแปรงที่จับถนัดมือใช่ไหมคะ ขนแปรงต้องนุ่มนะ ปลายแปรงตัวนี้ต้องมน หน้าตัดแปรงต้องเรียบนะคะ แล้วเรา
ตื่นเช้าอากาศสดใส รีบลุกเร็วไวมาแปรงฟันทันที แปรงทุกเช้าและก่อนนอนสองที พวกเราจะมีฟันสะอาดแข็งแรง แปรงฟันให้สะอาดสดใส เวลาที่ใช้ไม่น้อยกว่า 2 นาที แปรงขึ้นแปรงลงทุกที แปรงให้ดีๆอย่าเร่งรีบเกินไป ถ้าอยากให้ฟันสดสวย
เช้าแล้วตื่นได้แล้ว ลุกไป ลุกไปแปรงฟันกันค่ะ เออ ลุกก็ยากนอนหลับแล้วก็ตื่นมันลุกไม่ค่อยจะไหว เช้าแล้วค่ะ ลุกมาแปรงฟันกันได้แล้วนะคะ
อ่ะลูก
ค่ะ
โอ๊ยเสร็จแล้วโว้ยแปรงอะไรกันนักกันหนาคะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป เราต้องแปรงฟันอย่างน้อย2 ครั้งเช้าและก่อนนอน อย่างน้อย2 นาทีให้ฟันสะอาดทั่วกันทุกซี่ก่อนนะ จะรีบไปไหนมากลับมาแปรงก่อนกลับมาแปรงก่อน
พวกเราจะมีฟันสะอาดแข็งแรง
โอ้ยหิวขนมจังเลยแปรงฟันเสร็จแล้วอยากกินขนม
เวลาที่ใช้ไม่น้อยกว่า 2 นา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกินเดี๋ยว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 รอ2 ชั่วโมงก่อนเพิ่งแปรงฟันไปจะรีบกินไปไหน
แปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่
มันหิวอ่ะ
หิวก็รอก่อน2 ชั่วโมงก่อนแปรงฟันสะอาดไปแล้วต้องรอหลังครบ
เร่งรีบเกิ
2 ชั่วโมงก่อนนะ แล้วค่อยกิน
โอเค
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การรณรงค์พื้นที่ตำบลหนองจิกนะคะ จังหวัดสระบุรีแปรงฟันดีแบบ 222 ก็จบลงแล้วนะคะ ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณสิ่งสนับสนุนนะคะ จากสาธารณสุขจังหวัดสระบุรีค่ะ และเพลงประกอบจากโรงเรียนพนมดงรักนะคะ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตื่นเช้าอากาศสดใส รีบลุกเร็วไวมาแปรงฟันทันที แปรงทุกเช้าและก่อนนอนสองที พวกเราจะมีฟันสะอาดแข็งแรง แปรงฟันให้สะอาดสดใส เวลาที่ใช้ไม่น้อยกว่า 2 นาที